สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ มาพบกับครูต่ายอีกครั้งนะคะ ในวิชาตัวเลขแสนสนุก แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลขแสนสนุกในวันนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆ ไปรู้จักวิธีการเขียนตัวเลขกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา เลขสาม ลากเส้นโค้งไปทางขวา ขยักตรงกลาง แล้วลากโค้งไปทางซ้าย เลขสี่ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย แล้วลากไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา เลขห้า ลากเส้นตรงไปทางซ้าย แล้วลากตรงลงมา แล้ววาดเส้นโค้งให้ห่างไปทางซ้าย เลขหก ลากเส้นโค้งจากขวาไปซ้าย แล้วลากโค้งวนเข้าตรงกลาง เลขเจ็ด ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงไปทางซ้าย เลขแปด ลากเส้นโค้งด้านซ้าย แล้วลากเส้นโค้งลงไปทางขวา ลากวนทางซ้าย แล้ววนกลับขึ้นมาด้านบนที่จุดเดิม เลขเก้า ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย วนกลับมาทางขวา แล้วลากหางลงไปด้านล่างทางซ้าย เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขศูนย์ ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวา ขึ้นมาที่จุดเดิม
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการเขียนตัวเลขไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการบ้านกันนะคะ จากหนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหน้าที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันนะคะ เด็กๆ เปิดไปที่หน้า สิบหก นะคะ เดี๋ยวเด็กๆ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขตามรอยเส้นประค่ะ เด็กๆดูสิคะหน้าที่ สิบหก เลขอะไรเอ่ย ค่ะเด็กๆเลขศูนย์นะคะเด็กๆเลขศูนย์เป็นเลขที่ไม่มีจำนวนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆลองดูสิคะในหน้าที่สิบหกมีรูปอะไรไหมไม่มีเนื่องจากเลขศูนย์ไม่มีจำนวนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนเลขศูนย์กันก่อนนะคะให้เด็กๆลากเส้นจากเลขหนึ่งลงไปหาเลขสองแล้วก็ลากขึ้นมาหาเลขหนึ่งเหมือนเดิมเป็นรูปวงกลมแค่นี้ก็ได้เลขศูนย์แล้วค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะง่ายไหมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนเลขศูนย์ตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆเขียนเลยค่ะตามรอยเส้นปะสีแดงตามหนังสือเราเลยนะคะวนค่อยๆเขียนนะคะเด็กๆตั้งใจเขียนค่อยๆอย่าให้ออกจากเส้นปะของเรานะคะให้เด็กๆเขียนไปจนหมดเลขศูนย์ตัวสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆค่ะมาดูหน้าต่อไปนะคะเด็กๆหน้าที่สิบเจ็ดนะคะเด็กๆเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขตามรอยเส้นปะอ้าวเด็กๆดูสิคะหน้าที่สิบเจ็ดเป็นเลขอะไรเอ่ยใช่ค่ะเลขหนึ่งเด็กๆดูสิคะเลขหนึ่งเด็กๆเห็นมีรูปอะไรคะมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆหนึ่งถูกต้องค่ะมีจำนวนหนึ่งนะคะค่ะมาดูหน้าที่สิบเจ็ดกันก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามานับจำนวนกันก่อนนะคะหนึ่งถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการเขียนเลขหนึ่งกันก่อนนะคะเลขหนึ่งนะคะเด็กๆลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาหาเลขสองตรงลงมาเลยนะคะนี่คือเลขหนึ่งนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนเลขหนึ่งตัวแรกกันเลยนะคะค่ะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะไปจนถึงเลขหนึ่งตัวสุดท้ายเลยนะคะ อ่าถ้าเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การบ้านสองหน้าในวันนี้เขียนตัวเลขไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านเข้ามาในไลน์กลุ่มของตัวเอง ให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย